สุภาษิตบทที่ 22 ชื่อเสียงดีนั้นควรเลือกยิ่งกว่าความมั่งคั่งมากมาย และมีคนนับถือก็ดีกว่ามีเงินมีทอง คนมั่งคั่งและคนยากจนเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง คือพระยาเวห์ทรงสร้างพวกเขาทั้งสิ้น คนสุขุมเห็นอันตรายและซ่อนตัวเสีย แต่คนรู้น้อยเดินเรื่อยไปและรับอันตรายนั้น บำเหน็จของความถ่อมตัวและความยำเกรงพระยาเวห์คือความมั่งคั่งเกียรติและชีวิต หนามและบ่วงอยู่ในทางของคนตลบตะแลง คนที่ระมัดระวังตัวจะอยู่ห่างจากสิ่งเหล่านี้ จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาเติบใหญ่ เขาจะไม่พรากจากทางนั้น คนมั่งคั่งมีอำนาจเหนือคนยากจน และผู้ขอยืมก็เป็นทาสของผู้ให้ยืม ผู้หว่านความชั่วจะเก็บเกี่ยวสิ่งเลวร้าย และไม้เรียวแห่งความเกรี้ยวกราดของเขาจะสิ้นไป คนใจกว้างจะได้รับพระพร เพราะเขาแบ่งปันอาหารของเขาแก่คนจน จงไล่คนชอบเยาะเย้ยออกไปเสีย แล้วการวิวาทจะหมดไป การทุ่มเถียงและการสบประมาทก็จะหยุดลง คนที่บริสุทธิ์ใจและวาจามีเมตตาคุณ จะได้พระราชาเป็นมิตร พระเนตรของพระยาเวห์เฝ้ารักษาความรู้ แต่พระองค์ทรงทำลายถ้อยคำของคนไร้ความเชื่อเสีย คนเกียจคร้านพูดว่า มีสิงโตอยู่ข้างนอก ข้าจะถูกฆ่ากลางลานเมือง ปากของหญิงแพทย์สยาเป็นหลุมลึก คนที่พระยาเวห์กริ้วจะตกลงในนั้น ความโง่ติดอยู่ในใจเด็ก แต่ไม้เรียวที่ตีสอนจะไล่ให้ห่างจากเขา คนที่บีบบังคับคนยากจนเพื่อให้ตนมั่งมี และคนที่ให้แก่คนมั่งคั่ง จะมาถึงความขัดสนแน่นอน ถ้อยคำของคนมีปัญญา จงเอียงหูของเจ้าฟังถ้อยคำของคนมีปัญญา และเอาใจใส่ความรู้ของข้า เพราะมันน่าชื่นใจ ถ้าเจ้าจดจำสิ่งเหล่านั้นไว้ และพร้อมจะพูดออกมา เพื่อเจ้าจะวางใจในพระยาเวห์ข้าจึงสอนตัวเจ้าเองในวันนี้ ข้าได้เขียนให้เจ้า30ข้อความ เป็นคำเตือนใจและความรู้แล้วไม่ใช่หรือ เพื่อสอนให้เจ้ารู้ถ้อยคำแห่งความจริงที่เชื่อถือได้ เพื่อเจ้าจะได้นำถ้อยคำแห่งความจริง กลับไปบอกผู้ที่ใช้เจ้ามาไม่ใช่หรือ อย่าปล้นคนจน เพราะเขาเป็นคนจน และอย่าบีบคั้นคนเข็นใจที่ประตูเมือง เพราะพระยาเวห์จะทรงว่าความแทนพวกเขา และทรงริบชีวิตของผู้ที่ปล้นพวกเขา อย่าเป็นเพื่อนกับคนเจ้าโทโส หรือคบหากับคนขี้โมโห เกรงว่าเจ้าจะเรียนรู้ทางของเขา และเอาตัวเองไปติดกับดัก อย่าเป็นคนในจำพวกที่ให้คำปฏิญาณ หรือในจำพวกผู้ค้ำประกันหนี้สิน ถ้าเจ้าไม่มีอะไรชำระหนี้ เขาก็จะมายึดที่นอนไปจากเจ้า อย่าย้ายหลักเขตเก่าแก่ซึ่งบรรพบุรุษของเจ้าได้ปักไว้ เจ้าเห็นคนที่มีฝีมือในงานของเขาหรือ เขาจะยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์กษัตริย์ทั้งหลาย ไม่ใช่ยืนต่อหน้าสามัญชน สุภาษิตบทที่ 23 เมื่อเจ้านั่งรับประทานกับผู้ครอบครอง จงสังเกตให้ดีว่าอะไรอยู่ข้างหน้าเจ้า เจ้าจงบังคับตัวไว้ ถ้าเจ้าเป็นคนตะกละ อย่าปรารถนาของโอชะของผู้ครอบครองนั้น เพราะมันเป็นอาหารที่หลอกลวง อย่าโหมงานจนอ่อนล้าเพื่อจะเป็นคนมั่งมี จงฉลาดพอที่จะหยุดพัก เมื่อเจ้าเหลือบตามองทรัพย์นั้น มันก็หายไปแล้วไม่ใช่หรือ เพราะแน่นอนทีเดียว มันจะสร้างปีกขึ้นมา มันจะบินไปในท้องฟ้าเหมือนนกอินทรี อย่ากินอาหารของคนตระหนี่ อย่าปรารถนาของโอชะของเขา เพราะเขาคอยนับอยู่ในใจ เขาพูดกับเจ้าว่า จงกินและดื่มเถิด แต่ใจของเขาไม่ได้อยู่กับเจ้า เจ้าจะสำรอกอาหารซึ่งเจ้าได้กินเข้าไปนั้น และเสียถ้อยคำอ่อนหวานของเจ้าไปเปล่าๆ อย่าพูดให้คนโง่ได้ยิน เพราะเขาจะดูหมิ่นปัญญาแห่งถ้อยคำของเจ้า อย่าย้ายหลักเขตเก่าแก่ และอย่ารุกล้ำไร่นาของลูกกำพร้า เพราะพระผู้ไถ่ของลูกกำพร้านั้นแข็งแรง พระองค์จะทรงสู้ความกับเจ้าในคดีของพวกเขา จงเปิดใจรับคำสั่งสอน และจงเงี่ยหูฟังถ้อยคำแห่งความรู้ อย่าละเลยการตีสอนเด็ก เพราะถ้าเจ้าตีเขาด้วยไม้เรียว เขาจะไม่ตาย ถ้าเจ้าตีเขาด้วยไม้เรียว เจ้าจะช่วยชีวิตเขาให้พ้นจากแดนคนตาย ลูกเอ๋ย ถ้าใจของเจ้ามีปัญญา ใจของข้าเองก็จะยินดีด้วย จิตใจของข้าจะเปรมปรีเมื่อปากของเจ้าพูดสิ่งที่ถูกต้อง เจ้าอย่าริษยาคนบาป แต่จงยำเกรงพระยาเวห์ตลอดเวลา เพราะแน่นอนมีอนาคตสำหรับเจ้า และความหวังของเจ้าจะไม่สลาย ลูกเอ๋ย เจ้าจงฟัง และจงมีปัญญา และจงนำใจของเจ้าไปในทางนั้น อย่ามั่วสุมกับคนขี้เหล้า หรือกับคนตะกละกินเนื้อ เพราะคนขี้เมาและคนตะกละจะมาถึงความยากจน และความง่วงเหงาจะเอาผ้าขี้ริ้วห่มคนนั้น จงฟังบิดาผู้ให้กำเนิดเจ้าและอย่าดูหมิ่นมารดาเมื่อนางแก่ จงซื้อความจริงและอย่าขายไปเสีย จงซื้อปัญญาคำสั่งสอนและความรอบรู้ บิดาของคนชอบธรรมจะเปรมปรีอย่างยิ่ง คนที่ให้กำเนิดบุตรที่มีปัญญาจะยินดีในเขา จงให้บิดามารดาของเจ้ายินดี จงให้ผู้ที่คลอดเจ้าเปรมปรี ลูกเอ๋ย ขอใจของเจ้าให้ข้าเถอะ และให้ตาของเจ้าสังเกตดูทางของข้า เพราะหญิงโสเภณีเป็นหลุมลึก และหญิงสำส่อนเป็นบ่อแคบ นางหมอบคอยอยู่เหมือนโจร และทำให้มีคนไม่ซื่อตรงเพิ่มขึ้นในหมู่ผู้ชาย ใครที่ร้องโอย ใครที่ร้องอุย ใครมีเรื่องวิวาท ใครบ่นพึมพำ ใครมีแผลโดยไม่จำเป็น ใครมีตาแดงก่ำ คือพวกที่นั่งแช่อยู่กับเหล้าองุ่น พวกที่ไปลิ้มลองเหล้าผสม อย่ามองดูเหล้าองุ่นเมื่อมันมีสีแดง เมื่อมันเปล่งประกายในถ้วย และมันไหลลงไปอย่างคล่องคอ ในที่สุดมันจะกัดเหมือนงู และฝังเขี้ยวเหมือนงูทับทาง ตาของเจ้าจะเห็นสิ่งแปลกๆ และใจของเจ้าจะพูดตลบตะแลง เจ้าจะเป็นเหมือนคนที่นอนอยู่ใจกลางทะเล อย่างคนที่นอนอยู่บนยอดเสากระโดง เจ้าจะว่าพวกเขาตีข้าแต่ข้าไม่เจ็บ พวกเขาทุบข้าแต่ข้าไม่รู้สึก ข้าจะตื่นเมื่อไรหนอ ข้าจะแสวงหาการดื่มอีก สุภาษิตบทที่ 24 อย่าอิจฉาคนชั่วหรือปรารถนาอยู่ร่วมกับเขา เพราะใจของเขาคิดทำการทารุณ และปากของเขาพูดการประทุษร้าย โดยปัญญาบ้านจึงถูกสร้างขึ้น และโดยความเข้าใจมันก็ถูกสถาปนาไว้ โดยความรู้ห้องทั้งหลายก็เต็มไปด้วยทรัพย์ล้ำค่าและน่าชื่นชมทั้งสิ้น คนมีปัญญาย่อมมีอำนาจมาก และคนมีความรู้ก็มีกำลังมากขึ้น เพราะโดยการชี้แนะเจ้าจะทำสงครามได้ และโดยมีที่ปรึกษามากย่อมมีชัยชนะ สำหรับคนโง่นั้นปัญญาสูงเกินไป ที่ประตูเมืองเขาไม่อ้าปากพูด คนที่วางแผนทำชั่ว เขาเรียกกันว่าคนเจ้าเล่ห์ การคิดประดิษฐ์ความโง่เป็นบาป และคนชอบเยาะเย้ยเป็นที่เกลียดชังต่อมนุษย์ ถ้าเจ้าอ่อนล้าในวันยากลำบาก กำลังของเจ้าก็น้อย จงช่วยคนที่ถูกนำไปสู่ความตาย และจงเหนี่ยวรั้งคนที่กำลังโซเซไปสู่การถูกฆ่า ถ้าเจ้าจะว่าดูเถิดพวกเราไม่รู้เรื่องนี้เลย พระองค์ผู้ทรงตรวจดูจิตใจจะไม่ทรงรับทราบหรือพระองค์ผู้ทรงคุ้มครองชีวิตของเจ้าจะไม่ทรงทราบหรือ และพระองค์จะไม่ทรงตอบแทนทุกคนตามการกระทำของเขาหรือ ลูกเอ๋ยจงกินน้ำผึ้งเพราะเป็นของดีอันน้ำผึ้งที่หยดจากรวงนั้นมีรสหวานแก่ลิ้นของเจ้า จงรู้เถิดว่าปัญญาก็เป็นเช่นนั้นแก่วิญญาณของเจ้า ถ้าเจ้าพบปัญญาก็จะมีอนาคตและความหวังของเจ้าจะไม่สลาย อย่าซุ่มทำร้ายที่อาศัยของคนชอบธรรมอย่างที่คนอธรรมทำอย่าทำลายที่พักของเขา เพราะคนชอบธรรมล้มลง7 ครั้งแล้วก็ลุกขึ้นอีกแต่คนอธรรมจะสะดุดล้มลงในความยากลำบาก อย่าเปรมปรีเมื่อศัตรูของเจ้าล้มและอย่าให้ใจของเจ้ายินดีเมื่อเขาสะดุด เกรงว่าพระยาเวจะทอดพระเนตรและไม่พอพระทัย และทรงหันความกริ้วจากเขาเสีย อย่าฉุนเฉียวเพราะคนทำบาปและอย่าอิจฉาคนอธรรม เพราะคนชั่วไม่มีอนาคตประทีปของคนอธรรมจะถูกดับเสีย ลูกเอ๋ยจงยำเกรงพระยาเวและพระราชาอย่าคบค้ากับพวกกบฏ เพราะภัยพิบัติของพวกเขาจะอุบัติขึ้นโดยพลัน และใครจะทราบถึงความพินาศที่จะมาจากพระองค์ทั้งสองเล่า คำกล่าวเพิ่มเติมของคนมีปัญญา ข้อความเหล่านี้เป็นคำกล่าวของคนมีปัญญาด้วย การลำเอียงในการตัดสินนั้นไม่ดีเลย ผู้ที่กล่าวแก่คนอธรรมว่าเจ้าไร้ความผิด จะถูกประชาชนแช่งและประชาชาติรังเกียจ แต่ผู้ที่ประนามคนอธรรมจะปีติยินดีและพรอันดีจะมายังพวกเขา คนที่เป็นเพื่อนแท้คือคนที่ตอบตรงไปตรงมาจงเตรียมงานของเจ้าที่ข้างนอกจงทำมันให้พร้อมสำหรับเจ้าที่ในนา และหลังจากนั้นก็จงสร้างบ้านของเจ้า อย่าเป็นพยานปรักปรำเพื่อนบ้านของเจ้าอย่างไม่มีเหตุ และอย่าล่อลวงด้วยปากของเจ้า อย่ากล่าวว่าข้าจะทำแก่เขาอย่างที่เขาได้ทำแล้วแก่ข้า ข้าจะทำตอบแทนเขาตามการกระทำของเขา ข้าผ่านไปที่ไร่นาของคนเกียจคร้านข้างสวนองุ่นของคนไม่มีสามัญสำนึกและนี่แน่มีหนามงอกเต็มไปหมด หน้าดินก็ปกคลุมด้วยต้นเหงือกหนาม และกำแพงหินของมันก็พังลง เมื่อข้ามองดูและได้พิเคราะห์ข้าเห็นและได้รับคติสอนใจ หลับนิดเคลิ้มหน่อยกอดมือพักนิดหน่อย แล้วความจนจะมาหาเจ้าอย่างขโมยและความขัดสนอย่างคนถืออาวุธ